ยังไม่พอสื่อตีเชลซี เตรียมยื่นซื้อห้องเครื่องยูงทองเสริมแดนกลาง เดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังออกมารายงานว่าเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่ แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัวไทเลอร์อดัมมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติสหรัฐอเมริกาของลีดยูไนเต็ดไปร่วมทีมในเร็วนี้ ดาวเตะสารพัดประโยชน์วัย 24 ปีทำผลงานส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับลีดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 26 เกม แม้จะไม่สามารถช่วยให้พลพรรคยูงทอง รอดตกชั้นจากลีกสูงสุดได้ก็ตาม มาริซิโอ โปเชตติโน กุนซือเชลซีกำลังมองหากองกลางเข้ามาร่วมทีมอย่างต่อเนื่อง หลังจากการเจรจากับเป้าหมายหลัก อย่างมอยเซส ไกเซโด มิดฟิลด์ไบรตันยังไม่ลุล่วง จึงทำให้ต้องเบนเข็มมาล่าตัวอดัมแทน ขณะเดียวกันอดัมซึ่งมีสัญญากับลีดยาวจนถึงปี 2027 มีค่าฉีกสัญญาเพียง 20 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่เป็นปัญหาสำหรับเชลซี โดยรายงานอ้างว่าพวกเขาเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับยูงทอง พิจารณาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าสำหรับอดัมเป็นกองกลางที่สามารถขยับไปเป็นฟูลแบ็กได้ด้วย และยังถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของขุนพล ทีมชาติสหรัฐชุดปัจจุบัน โดยลงสนามรับใช้ชาติไปแล้วถึง 36 เกม ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ